เวลาตอนกลางคืนตกดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยมันก็จะเป็นเวลาของการออกหากินออกหากิน
พักผ่อนพักผ่อน พี่รู้จักคำว่าพักผ่อนไหม
ออกหากินไงของผมเส้นใหญ่ขอเส้นเยอะ
ใหญ่น้ำลูกชิ้นเหรอครับ
ใหญ่น้ำขอเส้นเยอะลูกชิ้นไม่เอาเอาแต่เครื่องในกระเทียมเจียวเยอะๆเอาผักด้วย
โอเค โอเค
แล้วคุณดูเส้นที่เขาให้ผมมาดิ นี่ไง เส้นเยอะถึงใจมึงไหมล่ะอันนี้คือลูกชิ้นเห็ดอย่างที่ผมบอกเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้ลูกแค่นี้เองเป็นร้านโรตีที่ได้รางวัลมิชลินคุณ
พี่ว่าปิดยัง
สุ่มเสี่ยงอยู่นะ
<laughs> พี่โทรก่อนไหมเดี๋ยวเราโทรก่อนดีกว่า
ลองไปไหม ไป
อ่ะเอาอีกแล้วเหรอ
4 ล้านเร็วๆ
โอ้โหพี่ไปคนเดียวเลยนะสิละ ผมมาเช้าก็ห้าตอนกลางคืนก็สี่กันเนี่ย
เฮ้ย ไปไหมพี่เร็วๆ
ไปกี่ร้านเนี่ยพี่
4 ล้าน
ขอสองได้ไหมพี่
ต่อ
มีต่อรถราคาเลย
พี่บังขอสองครับผม
แล้วคุณทำอะไรกันเนี่ยระหว่างพักผ่อนเนี่ย
เมื่อกี้ให้พี่บังจีบสาวอยู่
สปอนเซอร์เข้าวะเนี่ยอะไรแอปอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ฮะเงี้ยล้วนๆ
ไม่เกี่ยวกับผมด้วยนะ เดี๋ยวไปดูภาพกันว่าพี่บังคุยสาวจะเป็นยังไงตัดภาพไป
อันนี้ว่างอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ว่างอยู่ค่ะ
อ๋อว่างอีกนานไหมครับ
ว่างตลอดอะ
โอ้โหว่างตลอดเลย064ครับ
อันนี้ก็จะแจกเบอร์อย่างเดียวเลยเนาะ
อ๋อ064ครับ668ครับ
ไม่มีโทรศัพท์มีโทรศัพท์เครื่องเดียว
ปากกาครับเอาปากกามาวงเลยครับ เวลาที่เหลือผมจะไปลำปางแล้วครับมาไม่ถูกนะสิอย่างนี้ต้องแลก ID ไลน์แล้วแหละ
โคตรเหี้ยเลยครับ
อันนี้ก็จะแจกเบอร์อย่างเดียวเลย
เอาคุณไหนคุณเปิดคลิปหน่อยคลิปนี้เร็วๆ
064
064อะไรแล้วเปิดคลิป
โอเคโอเคสวัสดีครับพบกับช่อง EaterOat ครับผม
เอ้ย
โนรัตฮะนี่เป็นไง
ยังไงฮะวันนี้
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปตะเวนกิน1 ล้านถ้วนนะครับผม
ยิงร้านเหี้ยเลยก็บอกอยู่สี่
เอาผมเป็นคนเปิดคลิปไง ผม
อ๋อคอนเทนต์ต้องตามมึงแล้ว
ต้องตามผมดิ
เอาฮะทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ EaterOat เมื่อกี้นี้เป็นภาคเนปาลครับผม
อ๋อไม่ใช่ทางการ
ตอนนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เวลาตอนกลางคืนตกดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยมันก็จะเป็นเวลาของการออกหากินออกหากิน
พักผ่อนพักผ่อน พี่รู้จักคำว่าพักผ่อนไหม
ออกหากินไง
พี่ไม่เคยฟังเจ้าขุนทองเหรออรุณเบิกฟ้าหมูนกกาเวยบินออกหากินล่าเรื่องจำไซอันนี้มันดึก
ว่า อรุณเบิกฟ้าหมู่นกกาโบยบินตกดึกไปกินสารเลิกจำใส
ใช่ มันไม่มีเลยเนี่ย
นี่ยิ้มแย้มและแจ่มใสเลยฮะ
ผมไม่จำใจแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปหาอะไรกินกันครับทุกคนครับ ที่เชียงใหม่ตอนกลางคืนเนี่ยมันก็มีของกินอยู่เยอะแยะมากมายเนาะ
ใช่
มันก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนก็ค่อนข้างเยอะอันนึงเลยที่ทุกคนมามันจะต้องไปกินก็คือไก่ทอดเที่ยงคืนเดี๋ยววันนี้เราลองไปตะลุยกันนะครับผมว่าของดีเชียงใหม่นะครับผมตอนกลางคืนมันจะมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับผมวันนี้เดี๋ยวคัดมาให้ 4-5 ร้านอ่ะเด่นๆเลย
เดี๋ยวเอาน้อยๆให้พี่บังขอสองเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอ
อันนั้นผู้หญิง
อ๋อขอสอง
ไปครับไปฮะทุกคนครับไปฮะ ไปครับทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณนี้ฮะทุกคน สองทุ่ม 13ครับทุกคน
อ่าดึก
ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวร้านแรกผมจะพาไปกินอันนี้ก่อนก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหัวนมเนี่ย เพื่อปลุกไฟในการกินของพวกคุณขึ้นมาไง
โอ้โห
มีหัวนมเข้ามานี่พวกคุณในไฟลุกโชนนะ
มีไฟลุกแล้ว
พังัดพุ่งขึ้นมาเลย
<laughs> หมายถึงอะไรลูกชิ้น
ไฟ ไฟไฟ
อ๋อไฟ
ไฟ ฟึบขึ้นมาเลย
โอเคโอเค
นะครับผมแต่จุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คืออะไรรู้ไหม
อะไรเนี่ย
เจ้าของร้านเขาหัวดีก็คือคุณสั่งอะไรอ่ะเส้นเล็กไม่งอกใส่แต่ต้นหอมใส่กระเทียมเจียว2ช้อน
อ่า
อะไรเงี้ยคือคุณสั่งแบบให้มันเรื่องมากได้เลยอ่ะคุณได้กินตามนั้นหมดแล้วเขาไม่จดด้วยฮะคุณ
จริงไหมเนี่ย
นี่เขาใช้สมองจำล้วนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองไปพิสูจน์กันนะครับผมตำนานของร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหัวนมว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดไหม ถึงแล้วทุกคนครับร้านที่เราจะมากินอยู่ข้างหน้าตรงนี้เอง
อ่า
ตรงนี้คืออยู่แถวแถวประตูช้างเผือกครับทุกคนครับเขามีชื่อจริงๆว่าอ๋องทิพรสแล้วผมขายเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้รับฉายาว่าลูกชิ้นหัวนมเพราะว่าเขาใส่เป็นลูกชิ้นเม็ดเล็กๆแต่ว่าจุดเด่นของร้านนี้ครับทุกคนครับก็คือเรื่องของการคิดเลขเร็วแล้วก็จำเมนูของเจ้าของร้านคือว่าเราสั่งอะไรเจ้าของร้านจำได้ฮะ
อ่า จริงปะเนี่ย
เพราะฉะนั้นวันนี้ลองภูมิไหมคุณ
เจ้าของร้านไม่อยู่
อยู่ดิ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราลองภูมิเขาไหม
<laughs> ได้ได้
4 คนคนละชาม
อ่า
แต่สั่งต่างกันเลยเดี๋ยวผมจะสั่งให้มันเรื่องมากที่สุดอะ
เดี๋ยว
เรื่องมากเข้าไว้อะดูซิว่าเราจะได้ตรงปกตามที่เราต้องการไหม
อ่า
ทุกคนนะไปดูข้างหน้ากันนะทุกคนไปนี่แล้วก็นี่เห็นไหม คนที่มากินร้านนี้เขาก็จะจอดรถกันสองข้างทางแบบนี้นะครับอันนี้คือเปิดกลางคืน
ฮะ อ่า
ปิดตอนตี 3
อ่า
นะครับผมเป็นขวัญใจของคนนอนดึกเลยทุกคน เป็นอย่างที่เราคิดเลยฮะ
ทำไมพี่
เฮียที่หัวดีๆตอนนี้ไปตลาดครับผม <laughs> หลักๆของเขามันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก็คือลูกชิ้นหัวนมอ่ะราคา40 บาท พิเศษ45แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบวกเครื่องในก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบวกกระดูกหมูแล้วผมแล้วก็พวกซุปกระดูกหมูลูกชิ้นปลาลวกจิ้มมีแค่นั้นเลยแล้วผมแล้วก็จะมีเสริมเป็นพวกติ่มซำต่างๆเรามานั่งคิดเมนูกันก่อนไหม
ได้เลย
เอาให้แบบวุ่นวายที่สุดอ่ะผมเอาเส้นใหญ่ลูกชิ้นปลาไม่ผักกระเทียมเจียวเยอะเอาไหนเอาเมนูของคุณมาดิวุ่นวายหน่อย
เส้นบะหมี่ไม่เอาเส้นเล็กไม่เอาเส้นใหญ่ใส่ลูกชิ้นสี่ชิ้นสี่ลูกผัก
บะหมี่ มึงสั่งบะหมี่มันก็ไม่มีเส้นเล็กเส้นใหญ่อยู่แล้ว
เอาเขาสับสนไว้ไง
คือขอแค่4 ลูก สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับขอพี่รับอะไรดีครับตักเลยครับ
ออเดอร์ได้หมดเลยนะเฮียนะ
ได้ครับถ้าผมจำได้
<laughs> ผมเส้นใหญ่ขอเส้นเยอะ
ใหญ่น้ำลูกชิ้นเหรอครับ
ใหญ่น้ำขอเส้นเยอะลูกชิ้นไม่เอาเอาแต่เครื่องในกระเทียมเจียวเยอะๆเอาผักด้วย
โอเค โอเคใหญ่เครื่องใน
นัด
เส้นเลอะ
ของผมบะหมี่เหลืองอ่อนแห้ง เอาหมี่เหลืองอ่อนนะพี่ แล้วก็ขอลูกชิ้นสี่ลูก
ลูกชิ้นสี่ลูกพอเฮีย
แล้วก็ผักไม่เอาฮะกระเทียมเจียวไม่ใส่แล้วก็ขอหัวใจนิดหน่อย
โอเค
แล้วก็เอาน้ำซุปแค่ครึ่งถ้วยนะพี่
พี่บัง
บะหมี่เหลืองพี่บะหมี่แห้ง ลวกน้ำเปล่าๆแล้วก็ลูกชิ้นกระเทียมเยอะๆซีอิ๊วเยอะ
น้ำเปล่าคือ
น้ำเย็นนะพี่
ติ่มซำสั่งได้ไหมเฮีย
ได้ครับ
ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ มีทุกอย่างตามป้ายเลย
ใช่ใช่ครับ
ขนมจีบ2สาหร่าย1เห็ดหอม1หูหนู1
เฮจ๋าขนมจีบสองสาหร่ายหนึ่งจ้าแล้วก็สองเห็ดจ้าก็20จ้าเหลืองแห้งสองเหลืองแห้งสองปลาหนึ่ง
เอาแล้ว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 
เอาละลืมแล้วลืมแล้ว
กูยังจำไม่ได้เลยกูสั่งอะไรไป
ใช่
โอเคครับ
ไป
ไอ้จ๋าขอเหลืองแห้งสองจ้าเหลืองแห้งสองจ้าเหลืองแห้งสองแม่น้ำหนึ่งปลาใหญ่แห้งในจ้ามีเหลืองแห้งปลาที่หนึ่งไม่ใส่เลยเลยจ้าแล้วก็เหลืองแห้งปลา ที่หนึ่งใส่ลูกชิ้นสี่ลูกกับหัวใจนิดหน่อยจ้าไม่ผักไม่หอมจ้าสลัดจ้า
เอาเลย คือตอนนี้เฮียจำได้แน่
แห้งในเส้นเยอะ
อ่า แต่คนทำ
คนฟัง
<laughs> คนทำนี่มึนแล้วตอนนี้
กูว่าผิดแต่ผิดคนทำ
ใช่
แต่เฮียเป๊ะเลยเมื่อกี้
อ่า
มาทุกคนฮะเช็คออเดอร์กันนิดนึง
ครับผม
ของผมสั่งเป็นเส้นใหญ่เส้นเยอะ
อ่า
โอ้โห เส้นเยอะไม่ลูกชิ้น ผมเช็คก่อน ลูกชิ้นไม่มีฮะ
อ่า
ลูกชิ้นไม่มีเอาเครื่องใน ใส่แต่เครื่องในแล้วก็กระเทียมเจียวเยอะๆ
อ่า
ใส่ผักด้วยครบนี่
ครบ
เป็นน้ำเอาครบนี่เส้นเล็ก
ใส่แต่ผักโรย
ไม่ผักใส่ผักโรยตามออเดอร์ไหม
ตาม
โอ้ยอันนี้ตามออเดอร์นี่แล้วอันนี้คือลูกชิ้นหัวนม นี่ ลูกชิ้นหัวนมเปรียบเทียบดิพี่บัง
ครับพี่
โถดิ โถขึ้นมาดิ อันนี้ตรงสองแล้วนะคุณ
อ่า
อันนี้มาก็ตรงสองแล้วนะ
ใช่แล้ว
ติ่มซำอันนี้มาครบนะครับ
ของพี่บัง
ของพี่บังเลยของพี่บังคือเมนูของเฮียเขาจัดให้
บะหมี่แห้งลูกชิ้น
บะหมี่แห้งลูกชิ้น
อ่า
ใส่กระเทียมเจียวของ
ขนมจีบ
ขนมจีบอย่างเงี้ย
ขนมจีบ ของคุณแล้วเรื่องเยอะสุดตัวนี้
อ่า
คุณสั่งอะไรไป
บะหมี่แห้ง
สีเหลืองอ่อนอันนี้อ่อนไหม
เออเออบะหมี่เหลืองอ่อนนี่เหลืองอ่อนละ
บะหมี่เหลืองอ่อนนะ
ลูกชิ้นสี่ลูก
ลูกชิ้นสี่ลูก
ครบ
นับฮะ
หนึ่ง
1 2 3
อ่า
เอาครบนะ
สี่ สี่สี่
ครบนะมีไหมเนี่ยมีเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยสี่ลูกเป๊ะเลยนะ
สี่ลูกสี่ลูกกระเทียมเจียวไม่ใส่ใช่
นี่ไง
อันนั้นอะไร
กระเทียมเจียวไง
อ่าผิดแล้ว เปลี่ยนพี่ก่อน
นี่ คือกฎของการเรื่องเยอะนี่แหละเฮียนะเนี่ยเรื่องเยอะก็อย่างเงี้ยแหละเฮียนะ
ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันนะอันนี้ได้เห็นความเรียกว่าความ Amazing ความน่าทึ่งของเฮียเขาแล้ว
อ่า
เฮียเจ้าของร้านซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นกิมมิคของที่ร้านนี้
ครับผม
นอกจากไอตัวลูกชิ้นหัวนมแล้วเนี่ยคือเฮียเขาเลยอ่ะ
อ่า
เฮียเขาเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวคุณดูตอนคิดตังค์อีกทีนึงอ่ะของเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนาะ
อ่า
นี่ฮะทุกคนอันนี้คือลูกชิ้นหัวนมของที่ร้านนี้
อ่า
นี่ครับโอ้ถ้าหัวขนาดนี้ นมขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหคุณเนี่ยอันนี้แค่หัวนะ
ฮะ
นี่แค่หัวนะนี่
เออ
นี่ฮะลอง คือกินเข้าไปนี่ชัดเจนว่าลูกชิ้นปลาขอลองชิมน้ำซุปก่อนทุกคนเอาแบบไม่ปรุงก่อนเลยนะนี่ฮะ รู้สึกเหมือนจืดๆหน่อยแต่แม่งหอมแล้วคุณดูเส้นที่เขาให้ผมมาดิ นี่ไง เส้นเยอะถึงใจมึงไหมล่ะอ่ะเนี่ยเปรียบเทียบกับชามปกติเนี่ย โหคนละเรื่องนะ
อ่า
แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะคุณ
ปรุงไงพี่
ปรุงกันขวักไขว่เลยทีนี้โอ้โห วันนี้เรากินไอตัวข้าวซอยมาแล้วรสมันจัดทั้งวันเลยนะ
อ่า
ผมมาเจอแบบไอ้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานี่ไม่อยู่เราจริงๆฮะ
ใช่
ดูพี่บังกูนั่งเล็มหัวนมอยู่เลย โอ้โห มันก็จะเป็นรสชาติแบบเอามาแบบจืดๆหน่อยเนาะ
ใช่
แบนๆหน่อยนะครับทุกคนต้องมาปรุงเพิ่มกันนะทุกคนนะ
อ่า
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
เช็คบิลไหม
ได้
อย่าเช็คบิลฮะ
ตอนนี้เก็บตังค์เลยนะฮะ
ครับผม
1 2 3 4 5 1 2 3 4 3 9 10 10เป็น20 20เป็น30 30เป็น32 34 35 37 375ฮะ
เนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าคิดถูกคิดผิดด้วยทีนี้
ใช่
แล้วก็เหี้ยไม่ได้ เห็นลีลาเฮียเขาไหม
ใช่ 3 50
50 30 40 50 10 20 30 40
ผมมีรถเก๋งผมมีรถบัส <laughs> ผมมีรถจักรยานผมมีบัตร30
แม่งคือความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะ
อ่า
ใครที่แบบไม่ได้ฝึกฝนหรือแบบไม่ได้ใช้สมองแบบเฮียไม่มีทางเลย
ใช่
อย่างนี้ไม่มีทางเป็นอัลไซเมอร์แน่นอนนะเฮียฮะลองคิดตังค์นี่คิดตังค์คุณเข้าไปคิดแทนแขกโต๊ะอื่นคิดตังค์คุณเดินเข้าไป10
อ่ะ โอ้
20 30 40 10 20 30 40ผมมีรถเก๋งมี
โดนกระดูกหมูปลาใส่หน้าเลย
เดี๋ยวไปต่อกันที่ร้านที่2นะครับทุกคนนะฮะซึ่งเป็นร้านลูกชิ้นเหมือนกันแต่เป็นร้านลูกชิ้นชื่อดังที่ขายอยู่หน้า Warm Up เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าลูกชิ้นร้านนี้นะครับผมซึ่งเป็นลูกชิ้นเห็ดหอมด้วยนะครับผมมันจะอร่อยเด็ดขนาดไหนไปฮะทุกคนนะครับผมอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่บัง
8 นาทีครับ
8 นาทีไปที่ Warm Up
โอ้ใกล้แล้วเนี่ย
การเดินทางเชียงใหม่อ่ะทุกคนพวกร้านอาหารต่างๆหรือว่าสถานที่อะไรต่างๆส่วนใหญ่นะพวกสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถนนคนเดินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนะ
อ่า
มันจะอยู่ประมาณรอบตัวเมือง
อ๋อ
ส่วนใหญ่มันจะอยู่รอบตัวเมืองทั้งหมดเลยแต่ละที่ห่างกัน8 นาที5 นาที8 นาทีแค่นั้นเลย
ใช่วันนี้แต่ละร้านที่ไปแต่ละร้านก็แบบใกล้ๆทั้งนั้นเลยนะ
ถูกไหมมีไกลอยู่ที่เดียวเลย
ที่ไหนเนี่ย
ที่พักเราเนี่ยฮะ ที่ไปจอง
<laughs>
นู่นน่ะอยู่หางดงฮะทุกคนโอ้โหใช้เวลาเดินทางมาอีก30
โอ้โห
นาทีอ่ะ
อ่ะ
ของมึงเคยกินที่บ้านกูปะ
ไม่เคย
จริงเหรอ
เออ
มึงไม่เคยค้นตู้เย็นบ้านกูเลยเหรอมึงค้นประจำไหมเหรอวะ
แล้วพี่มาเชียงใหม่ล่าสุดเมื่อไหร่ล่ะ
นานแล้วนี่หว่า
ใช่อ่า
แต่ว่าเวลาผมมาแต่ละครั้งอะผมจะซื้อเว้ยเพราะว่ามันสั่งแกร็บฟู้ดได้
เอางั้นพี่ก็สั่งดิอยู่กรุงเทพอ่ะ
<laughs> ก็คือตีรถนี่
ใช่
ไป
เออแล้วพี่สั่งทำไมมาถึงทำไมที่นี่
แกร็บฟู้ดก็บอกมาช่วยผมด้วยผมติดอยู่ลำพูนอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้พี่บังชอบเลยลำพูนเนี่ย
อะไรลำพูนคุณเป็นแล้ว
พี่บังมีประวัติกับลำพูนซะแล้ว
อันนี้ใกล้ถึงร้านแล้วครับทุกคนฮะ อันไหนคือ Warm Up อ่ะ เฮ้ยหน้า Warm Up เลยอันนี้คือ Warm Up ทุกคน
อ๋อ
นี่อันนี้คือ Warm Up ฮะลูกชิ้นเห็ดหอมอยู่เปิดอยู่ข้างหน้าจริงๆไปฮะทุกคนฮะ
ไปไหน Warm Up เหรอ
อันนี้คือ Warm Up นะทุกคน
อ่า
ตรงนี้คือ Warm Up ร้านลูกชิ้นจะขายอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลย
อ่า
อันนี้คือขายอยู่หน้า Warm Up เลยฮะ
อ่า
นี่แล้วตาม concept ช่องเรา
ฮะ
ร้านเหล้าไม่เข้าฮะหาแต่ร้านแดกครับผมตอนนี้
ใช่
เห็นคนไหมคน
สวัสดีค่ะสั่งได้เลยค่ะ
คนไหม สวัสดีครับ ราคายังไงครับป้าจ๋านี่ครับทุกคนครับมันจะมี3ไซส์ครับทุกคนครับ S 30 M 50 L 101 M กับ
อ่า
L อย่างละชุดเนาะ
รวมหรือว่าเห็ด
เอาเห็ดครับ
พี่บังส่องใครอ่ะ
ออกแต่เช้าอย่างเงี้ย
เออส่องแต่สาว
ส่องแต่เช้าอย่างเงี้ยคลิปนี้นี่คือไม่ได้กะมากินไม่ได้กะมาเที่ยวสาวเหนือแต๊ๆกับเจ้า
อ่า ใช่มาดูอย่างเดียวเลยพี่บัง
มาแอวสาวเหนืออย่างเดียว มาฮะได้แล้วครับทุกคนครับอันนี้จาน100 บาทนะครับผมสำหรับลูกชิ้นเห็ดหน้า
อ่า
Warm Up นะครับผมไอ้นี้จาน50 บาทเขาจะปนเป็นเกี๊ยวกรอบมาด้วย
อ่า
เราราดน้ำจิ้มมาเลยคุณอันนี้คือลูกชิ้นเห็ดอย่างที่ผมบอกนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ลูกแค่นี้เองแล้วคุณน้าเขาราดน้ำจิ้มมาแบบไม่งกเลยนะเนี่ยอย่างที่คุณน้าบอกว่ามันใช้แป้งน้อยครับทุกคนครับ แล้วตัวลูกชิ้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นเห็ดค่อนข้างชัดเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มมะขามอะคุณรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีเลยอ่ะพี่บังลอง อร่อยไหม อร่อยพี่ตัดรสสัมผัสมาด้วยไอตัวเกี๊ยวกรอบแบบนี้ นี่เสยผมก่อนกินด้วย
ใช่ใช่ใช่ อืม
นะ
เหมือนกินเห็ดแหละ
เราไม่เคยกินลูกชิ้นรสชาติแบบนี้ไม่เคยกินแน่นอนอ่ะทุกคนจะคุ้นเคยกับลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้ออะไรก็ว่าไปลูกชิ้นกุ้งแต่ว่าเราหากินลูกชิ้นเห็ดหอมแบบที่เป็นรสชาติแบบนี้ได้น้อยมากคุณเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ร้านที่3ไหม
ไม่ ร้านสุดท้าย
อะไรนะ
ร้านสุดท้าย
คลิปมันจะยาวไม่พอนะ
ให้ได้นอนบ้างเถอะพี่
<laughs>
<laughs> กะจะไม่นอนกันเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเราไปต่อกันร้านสุดท้ายขออีกร้านเดียว
อ่า
กับไฮไลท์เลยก็คือคนเชียงใหม่ต้องรู้จักนักท่องเที่ยวต้องรู้จัก
อ่า ครับผม
ก็คือไก่ทอดเที่ยงคืน เป็นอย่างที่กูคิดจริงๆ
ใช่ <laughs> บอกแล้วปิด
ผลเสียของการมาแบบโล่งๆนี่ไง
ใช่ฮะ
นี่ไงไม่ศึกษาหาข้อมูลก่อนนี่ไงหยุดวันอาทิตย์ครับทุกคนฮะ
แล้ว วันนี้วันอะไร
วันอาทิตย์
เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อย ร้านไก่ทอดเที่ยงคืนครับข้าวนึ่งไก่ทอดเที่ยงคืนในตำนานอยู่ตรงนี้
<laughs> อ่า ครับผม
นะผมแต่ว่าร้านนี้เนี่ยตอนนี้เขาไม่เปิดเท่าที่เราโทรมาสอบถามเบื้องต้นนะเขาบอกว่าเขาไม่เปิดให้กินในร้าน
ใช่
ตอนนี้คือซื้อกลับอย่างเดียวเลย 100%
ใช่ครับผม
นะผมอันนี้คือไก่ทอดเที่ยงคืนในตำนานนะไอ้นัทถ่าย insert เลย
ถ่ายอะไรมีอะไรให้ถ่ายพี่ดูล้างเลยเนี่ยตอนนี้
ตรงนี้คืออยู่แถวแถวกำแพงดินครับทุกคนนะมันชื่อสถานที่
กำแพงดิน
location มันคือกำแพงดินแล้วมันจะมีไก่ทอดอีกร้านหนึ่งครับทุกคน
อ่า
นี่ มันชื่อว่าไก่ทอดเนตรดวงดาวครับทุกคนนะนี่
อยู่แถวนี้เหรอ
ตามมาตามมาของพวกตามผมมานี่แหละเอา
อ๋อไม่ไกล
นัดถ่ายเลย
<laughs> อะไรอีกอะ
ถ่าย insert เลย
ปิดหมดแล้วเนี่ย
ไก่ทอดเนตรดวงดาว
ปิดเหมือนกันนะ
ไอ้เหี้ยกูชักทอแล้วว่ะ
<laughs> ไม่มีแล้ว
สองร้านมันคล้ายๆกันที่ผมเคยมากินอ่ะคล้ายๆกันนะ
ปิด แต่มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันพี่
คืออะไรอ่ะ
ปิด <laughs>
ปิดเหมือนกัน ร้านนี้จริงๆเขาเปิดวันนี้นะแต่เขาจะปิดประมาณ5 ทุ่มซึ่งตอนที่เรามาเนี่ยจริงๆยังไม่ถึง5
อ่า
ทุ่มนะแต่ของเขาหมดแล้ว
ใช่เขาบอกของหมดแล้ว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคุณ
กลับบ้านไง
ฮะ
กลับบ้านไง
เอ้ยนี่ทริปนี้มึงพูดจาไม่น่ารักเลยเนี่ย
โอ้โหพี่ดูเวลาดิพี่ดูฟ้าพี่ดูคนเนี่ยมีใครตื่นกันอยู่บ้าง
เฮ้ยไปตบของหวานไหม
ได้ดิ
ของหวานสักที่หนึ่งไหม
โอเคนะของวานนะ
เป็นโรตีป้าเดเป็นร้านโรตีที่ได้รางวัลมิชลินคุณ
พี่ว่าปิดยัง
สุ่มเสี่ยงอยู่นะ
<laughs> พี่โทรก่อนไหมเดี๋ยวเราโทรก่อนดีกว่า
ลองไปไหมเฮ้ยไปเลย
โทรก่อนดีกว่า
มันไม่ใช่สไตล์EaterOat
เอาอีกแล้วเหรอ
โทรก่อนเนี่ยเตรียมตัวก่อนมันไม่ใช่
เอาเราไปเลย
เราไปเลย
แล้วถ้าปิดอ่ะ
ก็สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> ไปฮะทุกคนกี่กิโลฮะพี่วัง โรตีป้าเด
กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งกี่นาทีอ่ะ
ฮะ
3 นาที
โอ้ย3 นาที
ไม่โทรใช่ไหม
คนจริงเขาไม่โทรกัน
จริงก็ได้
ใช่
งั้นคนจริงไปร้านนี้ปิดกลับเลยนะ
ก็คนจริงเจอร้านจริงเข้าไปไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรตีป้าเด
<laughs> อ่า
โรตีที่ได้รับรางวัลมิชลินไปดูซิว่าป้าเดจะหักหลังเราไหม เอาละฮะทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงร้านโรตีป้าเดแล้วครับทุกคนครับนี่เลยอันนี้คือโรตีที่ได้รับรางวัลมิชลินไหมให้ดูหน้าร้านเลยเป็นรางวัลมิชลินบิ๊กกูมอง นะครับผมตัวนี้แสดงว่าเด็ดมากนะครับผมเป็นอีกหนึ่งร้านที่คนเชียงใหม่แนะนำว่าถ้าสมมติจะหาของกินตอนกลางคืนนะโดยเฉพาะของหวานอย่างนี้นะ
อืม
อร่อยนะพี่เนาะ
เยี่ยมครับ
นี่อร่อยอร่อยเลยพี่เขา confirm แล้วนะครับผมสถานที่ตั้งตรงนี้คือตรงไหนครับพี่ตรงนี้คือวัดมหาวันตรงแถวแถวท่าแพเนาะป้าเนาะขายตั้งแต่กี่โมงจ๊ะป้า5
ตรงข้ามวัดหาวันเลย
โมง เราก็ปิดเที่ยงคืน ชายฉกรรจ์กับโรคเบาหวานครับทุกคนครับ
อืม
<laughs> จะเที่ยงคืนอยู่แล้วมันนั่งกินโรตี
นั่นดิ
แล้วสั่งมาเยอะด้วยไอ้น้องมันก็ขายเก่งเนี่ย อะไรมึงหยิบมาเรื่อยๆเลยเนี่ยอันนี้นมแพะเหรอ อันนี้คือโรตีป้าเดแล้วผมจริงๆยังไม่หมดนะสั่งมาค่อนข้างเยอะอยู่นะทุกคนนะ
อืม
แต่ว่าเราเริ่มไปทีละเมนูเลยไหมเราเริ่มจากอันนี้ก่อนไหมอันนี้คืออะไรอะน้อง เมนูอะไร
เมนูอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วชีสปิ
รู้ทุกเมนูยกเว้นเมนูตัวเอง นี่ครับอันนี้คือโรตีชีสครับทุกคนครับโรตีชีสจากร้านป้าเด ข้างในเค็มๆเค็มๆหอมๆชีสทุกคนอันนี้คืออะไรนมโรตีเนย
มักเนย
ที่เราถามป้าเดว่าคืออะไรป้าเดบอกตัวนี้กรอบเลยแหละกรอบมากเลยแหละ ต่อไปครับทุกคนฮะอันนี้คือใส่ไข่ ราคา15 บาทนี่ข้างในเห็นชั้นไข่ไหมฮะ ปกติถ้าโรตีใส่ไข่มันจะนุ่ม ไอ้นี่ป้าเดกันทำกรอบได้อะแล้ววันนี้นะ
เออ
คนดูอาจจะไม่รู้ดูคลิปนี้ก็คิดว่าเราเพิ่งออกมาถ่ายหรือเปล่า
เออ
วันนี้ครับ ทั้งวันเข้าซอย5 ร้านแล้วก็มาตบตรงนี้อีก โชคดีนะไก่ทอดมันปิดอะ
เออ
อันนี้โรตีกล้วยช็อกนะทุกคนนะกล้วยช็อกราคาเท่าไหร่จ๊ะ25 บาท อันนี้25 บาทเองพี่บาง มึนน้ำตาลแล้วเนี่ย
อืม
และอันนี้คือสิ่งที่ เราสื่อสารผิดไปเล็กน้อย
แล้วพี่สั่งมาทำไมเยอะเนี่ย
กูนึกว่าเป็นแบบไมโลเป็นแก้วๆนะเครื่องดื่มไงคราวนี้หมอก็ต้องเพิ่มยาแล้วทีนี้
อ๋อ คล่องเลยทีนี้
อะไรอ่ะ
นมไงให้มันจบๆไปตอนเนี้ย
อ๋อคุณจะรีบกิน
ไม่รีบกลับ ให้มันจบๆเร็ว
นี่ฮะอันนี้คือนมแพะครั้งสุดท้ายผมกับนมแพะเนี่ยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่แต่ลองกินของป้าเดดูอันนี้ปกติเรากินไหมป้าเด
กินเหรอ
แล้วผมอ่ะนมแพะลองดูได้
อร่อยเหรอ
เฮ้ยไม่มีกลิ่นสาบมึงชิมไหม
ไม่ชิม
เอ้ย
เนี่ยผมขออย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
คือ
กลับ
มึงทำให้มันดูสนุกสนุกหน่อยดิ
พี่ดูเวลาก่อนตอนเนี้ยก่อนจะสนุกอะ
ทำไมอ่ะ
กี่โมงแล้ว
5 ทุ่มครึ่ง
5 ทุ่มเอง
5 ทุ่มเองเหรอ
5 ทุ่มเองป้าเขาก็ยังทำงานอยู่เนี่ย
ป้าเขาเปิดบ่าย 3ไง
ของเราถ่ายตั้งแต่
8 โมง
เอาเป็นว่าสรุปกันเลยดีกว่า
อ่า
ครับผมคลิปนี้เราออกมาหาข้าวกินตอนเย็นนี่แหละตอนกลางคืนอ่ะคาดหวังว่าจะได้กินไก่ทอดเที่ยงคืน
อ่า
ก็ศึกษาข้อมูลมาสักนิดนึงนะ
<laughs>
หาพวกวันเปิดปิดสักนิดนึงอ่ะเวลาเปิดปิดอ่ะจะได้ไม่ต้องมาเกอร์นะครับเอาเป็นว่าใครผ่านไปผ่านมาเนาะหรือแวะมาท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับอยากจะมากินตามรอยเรานะครับผมก็3ร้านเลยเอาเป็นว่าอิ่มอร่อยกันครับคลิปนี้ครับทุกคนนะฮะใครที่ดูแล้วสนุกเนาะชื่นชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกันสักนิดนึงแล้วก็คอยติดตามอาการเราด้วย
ใช่
ว่าแผลเบาหวานเราจะแห้งเมื่อไหร่ตอนนี้ ครับผมคร่าวๆประมาณนี้ครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ